สวัสดีครับวันนี้ติดตั้งแร็คหลังคา Keyman Expedition นะครับ ติดกับ Ford Everest Next Gen ตอนนี้ลูกค้าเลือกใช้ไซส์ M plus นะครับ M plus หน้ากว้างเมตรสิบยาวเมตรสี่สิบ แล้วก็สูงสิบเซนนะครับ มาดูวิธีติดตั้งกันนะครับเริ่มต้นจากการ mark สติกเกอร์นะครับ เรามาที่ด้านหลังนะครับฝั่งด้านหลังก็จุดเริ่มต้นของการวัดอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงราวแนบด้านหลังของราวแนบ วัดมาห้าสิบสี่เซนนะครับอันนี้เป็นขอบสติกเกอร์ด้านหลัง โอเคครับ สติกเกอร์มีหน้าที่กันรอยถลอกนะครับกันรอยถลอกแต่ว่าปกติขาจับของเราก็จะมีโฟมอยู่แล้วนะครับ สังเกตว่ามีโฟมติดไว้ตรงจุดสัมผัสทั้งหมดอยู่แล้วนะครับก็กันอีกชั้นหนึ่งเพื่อความมั่นใจนะครับแล้วก็หน้าที่อีกอย่างหนึ่งของสติกเกอร์ก็คือเอาไว้เป็นจุด mark จุด center ของขาจับเวลาเราถอดถาดนะครับเวลาเอากลับมาใส่ก็จะได้เป็นจุด mark ว่า ว่าขาจับอยู่ตรงไหนนะครับ ติดสติกเกอร์รีดให้เรียบร้อยนะครับให้เข้าตามร่องให้เรียบร้อย ไล่ฟองอากาศ ครับหลังจากติดสติกเกอร์เสร็จก็ใส่ขานะครับ ขาจับก็คลายน็อต เอ็ม หกนิดนึงนะครับคลายหลุดนิดนึงแล้วก็ใส่ให้มันเข้าร่องนะครับ เข้าร่องให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็วัดครับ อันนี้คือระยะนะครับจากขอบขอบนี้ถึงตัวขาจับนะครับ ที่ ห้าสิบห้าให้อยู่ที่ห้าสิบห้าเซนนะครับ ก็จะเลยขอบสติ๊กเกอร์ไปหนึ่งเซนนะครับนี่ก็อยู่จุดจุดกึ่งกลางของสติ๊กเกอร์พอดี แล้วก็ล็อกขาจับ ก็ใส่ขาให้สนิทนะครับ อันนี้ยังไม่ต้องล็อกแน่นมากนะครับก็ ล็อกให้พออยู่เพราะเดี๋ยวเราจะวางถาดตรงนี้กันไม่ให้ไม่ให้ตัวถาด ไม่ให้มันหลุดออกมาจากตัวรางก็พอแล้ว ครับต่อไปติด สติ๊กเกอร์ด้านหน้านะครับสำหรับยึดขาด้านหน้าก็ วัดจากขอบของตัวขาจับด้านหลังนะครับ ไปถึงขอบสติ๊กเกอร์อยู่ที่เจ็ดสิบนะครับ นี่อยู่เจ็ดสิบเซนครับ ใส่ไปก็ใช้ขาเป็นตัววาง mark ไว้ แล้วติดสติ๊กเกอร์ รีดฟองอากาศให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่ขาจับนะครับเหมือนเดิมนะครับให้สนิท ด้านหน้าสนิทแล้วก็ล็อกให้เขี้ยวมันล็อกตัวรางเอาไว้นะครับ ให้ล็อกราวแหลกเอาไว้จะได้ไม่หลุดออกมา ก็ วัดระยะห่างนะครับของตัวขาจับระหว่างขาหน้าขาหลังนะครับ จริงจริงๆก็คือจุดศูนย์กลางของขาทั้งสองข้างให้มันอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดเซนนะครับเพราะว่าระยะฐานเรา ระยะล็อกของถาดอยู่ที่ห่างกันที่เจ็ดสิบเอ็ดเซน ก็ใช้วิธีการวัดด้านหลังก็ได้หลังถึงหลังก็ได้นะครับให้ได้เจ็ดสิบเอ็ด ครับแล้วก็ล็อกให้อยู่นะครับ นะครับอันนี้ ฝั่งนี้ฝั่งขวานะครับก็ทำฝั่งซ้ายนะครับขั้นตอนเดียวกันเลยนะครับติดขาหน้าขาหลังให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากทำขาเรียบร้อยนะครับก็ยกขา อันนี้ก็ วางตัวถาดนะครับให้อยู่บนให้จุดยึดของตัวแหลกให้อยู่จุดกึ่งกลางใกล้ๆกับตัวขาจับนะครับ จะมีสล็อตอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับ วางถาดเสร็จนะครับก็ร้อยน็อตนะครับ น็อตประกอบไปด้วยตัวผู้นะครับและอีแปะอยู่ด้านล่างนะครับก็สอดจากด้านล่างขึ้นมานะครับให้มันผ่าน ร้อยผ่านตัว แปะขึ้นมาครับวางอีแปะแล้วก็แหวนสปริงนะครับแล้วก็ใช้น็อตดาว ล็อกไว้ ยังไม่ต้องล็อกแน่นนะครับ แล้วก็ทำอีก จุดหนึ่งนะครับ เหมือนกันนะครับมีแปะน็อตก็ร้อยจากด้านล่างขึ้นมา ก็ รีแปะแล้วก็แหวนสปริง ก็น็อตดาว ก็ ตัวด้านในให้มันชิดในสุดของสล็อตของขาจับนะครับด้านตัวนอกสุดก็ ให้ชิดด้านนอกสุดนะครับโอเคอันนี้เราจะทำแบบนี้ทั้งสี่จุดนะครับซ้ายขวาหน้าหลัง หลังจากร้อยน็อตเรียบร้อยนะครับมาปรับขากันนะครับ วิธีการปรับขาก็วัดจาก จุดปลายสุดของขาจับนะครับ มาถึงขอบของแหลก ทั้งสองฝั่งครับก็วัดซ้ายขวาให้เท่ากัน
สิบหกจุดห้า
ถ้าไม่ balance กันก็ปรับนะครับขยับ ให้มัน balance กัน
สิบสี่จุดหก สิบสี่จุดเก้า
สิบหก ไม่ได้
สิบสี่จุดเก้า
โอเค
หลังจากเท่ากันแล้วนะครับก็ล็อกน็อต ล็อกน็อตดาว ให้ตึงๆมือนะครับอย่าเพิ่งแน่นมาก แต่อย่าให้ขยับได้นะครับตึงๆมือ
เปลี่ยน
ก็ล็อกนี้ทั้งซ้ายทั้งขวาให้เรียบร้อยนะ โอเคครับหลังจากหลังเสร็จแล้วก็มาปรับด้านหน้านะครับปรับด้านหน้า
สิบห้าจุดห้า
เป็นการล็อก
ดันมาหน่อยเลย
ทำให้ balance ก็ปรับนะครับให้มัน balance
สิบห้า
โอเค
เท่ากันแล้วก็ล็อก น็อตดาวให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ใช้ประแจบล็อกนะครับ ล็อกไว้ด้านล่างไม่ให้หมุนตามนะ แล้วก็หมุนน็อตดาวให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็น็อตพอล็อกน็อตแน่นแล้วนะก็กลับมาล็อกด้านหลัง ให้เรียบร้อยครับ ล็อกด้านหลังให้แน่นนะครับ จากนั้นเราก็ทำทั้งสองฝั่งให้เรียบร้อยนะครับ ล็อกขาจับให้แน่นนะครับโดยการใช้คนโหนคนนั้นนะโหนให้โฟมยุบตัว แล้วก็ใช้ ประแจ เอ็ม หก นะครับประแจ เอ็ม หก ล็อกน็อต เอ็ม หก ให้แน่นนะครับ วิธีการล็อกก็จะสลับกันสองฝั่งครับทีละนิดทีละนิดนะครับให้เข้าพร้อมพร้อมๆกัน ล็อกจนกระทั่งแน่นนะครับแล้วก็สังเกตดูเขี้ยวนะครับตัวเขี้ยวของตัวประกบให้สนิทกับตัวรางนะ ด้านหน้าฝั่งขวานะครับ ทำต่อด้านหลังฝั่งขวานะครับ กดกดให้โฟมยุบตัวนะครับแล้วก็ ล็อกให้เขี้ยวให้ล็อกให้เข้ากับร่อง เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปทำฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายด้านหน้านะครับ ถ้าถ้าตัวประกบยังไม่เข้าล็อกครับ ก็คลายออกก่อนครับคลายน็อตออกก่อนให้มันเข้า สวยงาม มาด้านหลังต่อ โอเคครับ อ่า อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ ตรวจสอบรายละเอียดทุกจุดนะครับ แล้วก็เช็ดรอยคราบ รอยนิ้วมืออะไรต่างๆเรียบร้อย เดี๋ยวลองทดสอบความแข็งแรงดูนะครับ อันนี้เรียบร้อยครับ ดูตอนเสร็จเรียบร้อยนะครับ